สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 สำหรับความคืบหน้าจากเหตุการณ์สะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังถล่มที่บริเวณหน้าห้างโลตัสสาขาลาดกระบังนะคะ เมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ จากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ พบว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 2 ราย มีผู้บาดเจ็บ 13 ราย และยังพบว่ามีคนงานได้รับบาดเจ็บ มีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายอีกหลายคันนะคะ รวมถึงยังมีบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้จุดเกิดเหตุค่ะ ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตลาดกระบังได้เป็นผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการเหตุตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา สำหรับโครงการก่อสร้างทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง มีสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเป็นเจ้าของโครงการค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบนถนนอ่อนนุชลาดกระบัง ในวงเงินงบประมาณกว่า 1,600 ล้านบาทนะคะ ล่าสุดนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ทางกรุงเทพมหานครได้เข้ากู้ซากโครงสร้างนะคะ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีสน.จระเข้น้อยได้แจ้งเส้นทางเลี่ยงการจราจรค่ะ แล้วก็มีการปิดการจราจรในบางเส้นนะคะ ทางด้านพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอก ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ ได้เปิดเผยในการลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ โดยระบุว่าสำนักการโยธาจะเป็นผู้รับผิดชอบ ดูแลเรื่องการเคลียร์พื้นที่ผิวถนนเป็นหลัก ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้การสนับสนุนและร่วมหารือกับผู้อำนวยการเขตในการเคลียร์ถนน ส่วนการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้รับเหมาก่อสร้าง และผู้เกี่ยวข้องยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ หากพบว่าพยานหลักฐานเกี่ยวข้องไปถึงผู้ใด ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยถึงผลการประชุมหารือร่วมกับตัวแทนวิป3ฝ่ายนะคะ ในเรื่องของการจัดการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 1 ว่าที่ประชุมวิป3ฝ่ายได้ข้อสรุปว่าจะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ให้เรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ โดยคาดว่าจะมีการอภิปรายและมีการโหวตได้ในเวลา 17 นาฬิกาแต่หน้างานก็ต้องดูอีกที โดยในส่วนของวุฒิสมาชิกขอเวลาอภิปราย 2 ชั่วโมง ส่วนสสจะให้แต่ละพรรคการเมืองอภิปราย โดยไม่กำหนดเวลาแต่ไม่เกิน 4 ชั่วโมง ส่วนการพูดจาพาดพิงถึงใครก็สามารถชี้แจงได้ในเวลาที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามบรรยากาศการประชุมดี จึงอยากให้วันที่ 13 กรกฎาคมนี้ การประชุมเรียบร้อยและให้ได้นายกรัฐมนตรี สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแอฟริกาใต้ รายงานว่ามีหิมะตกทั่วพื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดเกาเต็งในเมืองโจฮันเนสเบิร์ก ซึ่งคาดว่ายังคงมีหิมะตกตลอดทั้งวัน รวมถึงพื้นที่สูงของจังหวัดอีสเทิร์นเคปและจังหวัดคาซูรูนาทานที่อาจทำให้ถนนหลายสายต้องปิดการจราจรลงด้วย ทั้งนี้เมืองโจฮันเนสเบิร์กตั้งอยู่บนระดับความสูงที่มากกว่า 5,600 ฟุต และอยู่ในจุดสูงสุดของฤดูหนาวในซีกโลกใต้ การมีหิมะตกในเมืองนี้ยังคงเกิดขึ้นได้ยาก แต่เมื่อปี 2012 และปี 1996 ก็เคยเกิดเหตุการณ์หิมะตกมาแล้ว